สวัสดีครับ พบกับผมครับ ต้นวิชาญนักตะกร้อนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับในการเริ่มทำช่อง YouTube ของผมนะครับ ชื่อช่องนะครับ เล่นกินเที่ยว by ต้นวิชาญนักตะกร้อนะครับผมอ่าสำหรับวัตถุประสงค์ของการทำช่องนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็หนึ่งเลยก็เพื่ออ่า ได้ อ่านำความรู้ดีๆเกี่ยวกับ กีฬาตะกร้อนะครับ มา แลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์กัน แล้วก็มีแบบฝึกมีอะไร ด้วยนะครับผม แล้วก็ ข้อที่สองก็เป็นการใช้ชีวิตกับครอบครัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ กินการเที่ยวนะครับผมก็จะลง ควบคู่กันไปนะครับผมก็ฝากทุกท่าน กดติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับ เล่นกินเที่ยว by ต้นวิชาญนักตะกร้อนะครับผม สำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมา เริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยก็คือ อี พี ที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา เริ่มต้นตั้งแต่ พื้นฐานเลยก็คือการ เขาเรียกอะไรครับการเดาะทักษะพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นทักษะหลังเท้าข้างเท้าด้านใน เข่าแล้วก็ศีรษะนะครับผมสำหรับผมนะครับการทบทวนทักษะพื้นฐาน ก็คือจะสำคัญกับผมมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า สำหรับโดยส่วนตัวของผมนะครับจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าครับการสร้างความคุ้นชิน อ่านำไปสู่ ความชำนาญนะครับก็คือเราสามารถเดาะไปเรื่อยๆเป็นเวลานานๆได้ ความรู้สึกที่ได้คือ รู้สึกว่าตัวเองมีจังหวะในการเล่นลูกแล้วก็มีความแม่นยำในการเล่นลูก สามารถกำหนดทิศทางได้นะครับผมว่าเราจะชงสูงต่ำหรือว่าชงไปทางไหนอันนี้คืออ่าความรู้สึกที่ได้นะครับที่สองก็คือ การ สร้างจังหวะให้ตัวเองนะครับกล้ามเนื้อก็จะจำนะครับเวลาเราเดาะนะครับก็คือจำว่า เรา ยกขาประมาณไหนนะครับก็จะทำให้ เสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเราด้วย แล้วก็ พัฒนาต่อยอดไป ใช้ในโปรแกรมฝึกหรือแข่งขันได้ นะครับผม ก็เดี๋ยว เรามาทบทวนกันเลยครับสัก ทักษะละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ลูก หรือ สี่สิบ ลูกก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจาก หลังเท้าข้างเท้าด้านในเข่าแล้วก็ ศีรษะนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อ่ะทักษะต่อไปนะครับผมเป็นข้างเท้าด้านในนะครับผม ก็สังเกตได้ว่านะครับผม การเดาะทบทวนทักษะพื้นฐานนะครับแต่ละทักษะนะครับก็คือจะเป็นการเดาะอยู่กับที่ก่อนแล้วก็ใช้ความสม่ำเสมอในการเดาะ อ่ะและก็อีกหนึ่งสิ่งที่ได้เลยก็คือสมาธินะครับเราจะได้เราจะได้ฝึกสมาธิในการฝึกทักษะด้วยเพราะว่า สายตาแล้วก็สมาธิเราจดจ้องอยู่ที่ลูกตะกร้อแล้วก็ ในทักษะที่เราปฏิบัตินะครับเดี๋ยวดูทักษะข้างเท้าด้านในเลยนะครับ อ่ะทักษะข้างเท้าด้านในนะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าฝึกแรกๆนะครับ มันก็จะยังแกว่งไปแกว่งมาก็จะไม่นิ่งนะครับผม แล้วถ้าเราฝึกไปสักพักถ้าหลังจากห้าสิบลูกหรือหนึ่งร้อยลูก ขึ้นไปนะครับ เราอาจจะนิ่งก็ได้ด้วย อ่ากำลังต้นขาของเราด้วยมันเขาเรียกว่าอะไรครับมันพร้อมที่จะทำงานแล้วแล้วก็บวกกับความแม่นนี่แหละครับทักษะพื้นฐานก็เลยสำคัญนะครับในการฝึกซ้อมนะครับผม ทักษะข้างเท้าด้านในก็ ผ่านไปแล้วและทีนี้เรามาทักษะเข่านะครับผมก็ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวต่อศีรษะเลยนะครับศีรษะไม่ต้องเอาเยอะก็ได้นะครับแต่เวลาไปฝึกจริงๆอยากให้ทุกคนฝึกให้ได้เยอะๆนะครับฝึกเยอะเท่าไหร่ ยิ่งดีนะครับผมยิ่งพัฒนา นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีเวลาพักของกล้ามเนื้อของเราด้วยให้มันเหมาะสมนะครับผมไม่ใช่ว่าซ้อมหนักอย่างเดียวไม่มีเวลาพักกล้ามเนื้อเลยนะครับหลักของการฝึกกีฬาก็คือนี่แหละครับต้องซ้อมให้หนักพักให้ถึงนะครับผมก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ ความปลอดภัยครับเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับผมให้ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยก่อนการเล่นหลังการเล่นทุกครั้งต้องมีการวอร์มยืดเหยียด อบอุ่นร่างกายให้พร้อมก่อนที่จะเล่นแล้วก็หลังเลิกเล่นก็คูลดาวน์ยืดเหยียด เป็นอันเสร็จสิ้นในการ ฝึกซ้อมหรือแข่งขันนะครับผมไปดูศีรษะเลยครับ อ่ะศีรษะก็จะประมาณนี้นะครับก็จะยังแกว่งหน่อย แต่ว่าเราสามารถจับได้ตกจับใหม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปเดาะ หลายครั้งนะครับเราแค่เอา จังหวะแล้วก็ความคุ้นชินเคยชินนะครับผมสำหรับผมนะครับต้นวิชาญก็ มี เขาเรียกว่ามีสาระเกี่ยวกับ เรื่องตะกร้อมาฝาก ท่านผู้ชมแน่นอนครับก็อยากให้ทุกคนนะครับลองคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า อ่าอยากทราบ อ่าเรื่องนี้อ่า ทำไมถึงแปล ตะกร้อไม่แม่นทำไมถึงเปิดลูกไม่ค่อยได้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการฝึก ให้ ทุกท่านให้ผู้ให้ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเอาความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่ตัวผม ได้มีแล้วก็ได้ผ่านเกมการแข่งขันระดับชาติ ระดับนานาชาติมาก็จะมาถ่ายทอดให้พวกเราได้ รู้อ่ะเป็นเบื้องต้น นะครับ ก็ประโยชน์ ก็อาจจะ ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็เดี๋ยวลองแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังแล้วก็ลองเทคนิคในการฝึกนะครับก็สุดท้ายนี้ขอฝากให้ทุกท่านนะครับกดติดตามช่องเล่นกินเที่ยว by ต้นวิชาญแล้วก็ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเราจะมีกิจกรรมดีๆแล้วก็มี แบบฝึกที่ดีในการพัฒนากีฬาเซปักตะกร้อให้กับตัวเราเองนะครับผม รู้ปัญหาข้อบกพร่องตรงไหนก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้เผื่อเราอาจจะ มีแนวทางการฝึกหรือแก้ไขได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมต้นวิชาญแล้วก็ครับสวัสดีครับ